จบข่าวและช่อง 7 HD และทุกแพลตฟอร์มของช่อง 7 HD จะถ่ายทอดสดมวยสากลระดับโลก รุ่น 80 กิโลกรัมชายระหว่างวีรพลจงจอหอ กับร็อบบี้กอนซาเลส เพื่อชิงตั๋วไปโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในรายการเส้นทางสู่โอลิมปิก 2024 Presented by M150 ร่วมเชียร์นักชกไทยช่อง 7 HD และบักกะบูดทีวีถ่ายทอดสดจากอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับ หลังจากนั้นครับติดตามชมละครเรื่องใหม่รอยรักรอยบาปคืนนี้จะเสนอให้ชมเป็นตอนแรก และต่อด้วยละครเข็มซ่อนปลายเป็นรายการต่อไปครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ขันติทีรัสลังการโร ความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่กำลังพัดถล่มรัฐเคนตักกี้ของสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งมีผู้บันทึกภาพไว้ได้นะครับ
โดยเกิดพายุทอร์นาโดพัดถล่มหลายรัฐของสหรัฐชั่วข้ามคืนค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 18 คน อาคารเสียหายหลายร้อยหลัง ประชาชนเกือบ 200,000 คนไม่มีไฟฟ้าใช้ ลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ